ตอนที่ ยี่สิบสี่ ชั่วนิรันดร์ โอ้ย แม่ หยุด ความเจ็บปวดแล่นพล่าน เมื่อเศษไม้คมกริบครูดศีรษะ แต่สิ่งที่เจ็บกว่า คือความทรงจำที่พรั่งพรูออกมา แม่รู้ไหมทำไมผมเกลียดแม่ เอกตะโกนแข่งกับความตาย เพราะแม่ไม่เคยรักผม แม่รักแต่ตัวเอง ภาพในอดีตฉายชัด เด็กน้อยที่ถูกแม่ขังไว้ในห้องพระ ถูกตีทุกครั้งที่ท่องบทสวดผิด รอยแผลเป็นที่เข่า จากการถูกบังคับให้กราบกรานจนเลือดซึม แม่เห็นผมเป็นแค่เครื่องมือตักตวงบุญ แม่ทำลายชีวิตวัยรุ่นผม เพื่อแลกกับสวรรค์จอมปลอมของแม่ ร่างเน่าเปื่อยชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกดเศษไม้ลงแรงกว่าเดิม ปากดีนัก ต้องตัดลิ้นจะได้สงบ อา เสียงกรีดร้องเงียบหายไปพร้อมลมหายใจเฮือกสุดท้าย เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดส่องกระทบร่างไร้วิญญาณของเอก มือถูกจับพนมไหว้ ศีรษะเละเทะแดงฉาน ในอ้อมกอดของศพแม่ ที่ใบหน้าเปื้อนยิ้มอย่างมีความสุข ราวกับจะบอกว่า ในที่สุด ลูกก็เป็นของแม่ คนเดียวตลอดไป